มาดูกันว่าวันนี้ เราได้เรือแบบไหนมา ตัวนี้เป็นตัว Jonny Boat นะครับ ก็เป็นเรือคล้ายๆเหมือน มันเป็นในกลุ่มเรือคายักเนี่ยแต่เป็นคายักติดเครื่อง ซึ่งด้วย สภาพร่างกายมัน พายไม่ค่อยไหวแล้ว เลยหาเครื่องทุ่นแรงซะหน่อย ตามอายุครับ ก็มีน้าตีครับคอยสนับสนุนอุปกรณ์
สวัสดีครับ
จากระยองคายักนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อน้าตีได้เลย พิมพ์ที่เพจระยองคายักแล้วก็ จัดการ เดี๋ยวน้าตีเขาดูแลเป็นอย่างดีครับ ก็มาดูจากเรือ อันนี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะ ผมให้น้าตีเป็นคน QC ให้นะ ผมไม่ได้ QC เอง จากอย่างว่าเนาะเราพนักงานบริษัทไม่ค่อยมีเวลาเรื่องพวกนี้หรอก แต่น้าตีเขาแกเป็นคนละเอียดครับ ก็ให้แกดูแล ผมก็ซื้ออุปกรณ์เสริมนะฮะ เป็นล้อ ลาก ตัว Jonny Boat มาดูพายตัวนี้ครับ พายตัวนี้เป็นแบบ สองท่อน เพื่อความคล่องตัวเนาะ เพราะเราไม่ค่อยได้ใช้พายใช้แค่ตอนออกตัวกับตอนเข้าฝั่งนี่แหละ ตอนนี้น้าตีก็กำลังเซตระบบเรือ
เดี๋ยวท่วมนะครับ อันนี้ไม้เซลฟี่ อันนี้ก็เวลาใช้ครับ NaChoy ก็คือแค่กดปุ่มเดียวครับ ก็คือมันจะไม่หลุด นะครับ หมุนได้นะครับ แต่ว่าเวลาเราปลดออก ก็คือง่ายๆ คือว่าเนี่ยถ้าอยู่อย่างเงี้ยยังไงก็ไม่หลุด แต่ว่าเวลาเราจะเปลี่ยน
แต่มันจะคล่องแคล่งหน่อยอะ
มันจะเปลี่ยนมุมครับก็จะอย่างเงี้ยNaChoy
แต่มันไม่แน่นนะ
ครับ
เดี๋ยวเอาประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
ไม่ยืดกว่านี้ด้วย
ไม่ยืดกว่านี้ครับแต่ว่ามันจะปรับได้ครับเดี๋ยวNaChoyลองเล่นดูครับ
โอเคครับ
หลายมุม ต้องหามุมครับ หามุมว่า สไตล์เราชอบมุมไหน อย่างถ้าผมใช้ผมก็จะมุมนี้เลย เป็นเหมือนเซลฟี่เงี้ยครับNaChoy
อือฮึ ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวไปถามมาตีนะเขามีโปรโมชั่นพิเศษ แต่อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเดือนต่อเดือนอ่ะ ผมจอง9เดือน9เนี่ย ผมก็ได้พิเศษมาหน่อยแหละ เดี๋ยวลอง มาดูเครื่องครับ ตามมา อันนี้เป็นเครื่องซูซูกิ ตัว 2.5 เบิกใหม่ศูนย์เลยนะครับ ก็เหมือนเดิมแหละ ให้นติเป็นคนเซ็ตให้เหมือนเดิม อันนี้เขา run-in ให้แล้ว เหลือเราไป run-in ต่อในทะเล เติมน้ำมันอะไรเรียบร้อย
ได้เหงื่อจริงๆ ออกมาปั๊บเนี่ยผมรีบ speed หาNaChoyเลย
ชุดนี้เป็น ชุดบังคับเลี้ยวนะของ Jonny Boat ซึ่ง มัน ผมว่ามันคล้ายๆกับตัวเอ็กบอลลำเก่าผมนะ แต่อันนี้มันเป็นเหมือนแบบ
ใช่ครับมันมีแค่
ไม่รู้มันจะเกะกะคนอ้วนหรือเปล่า แต่ลองดู ต้องเรียนรู้กับมันอีกหน่อยนึง
แต่ตอนนี้ผมตั้งฝืดหน่อยนะNaChoyเพราะว่าถ้าแบบว่าNaChoyคล่องปั๊บNaChoyคลายออกนิดเดียว
อ่าฮะ
เนี่ยระยะเนี่ยพอดีสุดแล้ว ซับเหงื่อแป๊บ เขาจะให้น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องไว้ให้ด้วยNaChoyตัวหนึง
ครับผม
แต่เวลาเราเปลี่ยนปุ๊บแล้วทีนี้มัน เหมือนประมาณว่ามันเสียศูนย์อะไรเงี้ยเหมือนประมาณปีนเกลียวแล้วNaChoyเปลี่ยนทิ้งไปเลย แต่ถ้าอนาคตแบบว่าถ้ามันหายทั้งสองตัวอะไรเงี้ยก็แจ้งผมแล้วกัน ครับ
อะไรว่าเกลียวไม่เหมือนกัน
เกลียวเท่ากัน ลองเลยก็ได้ครับ ต้องปั้นแฟนเลยนะ ทีนี้ไอ้พวกเนี้ยมันจะมีเชือก safety อยู่ครับNaChoy เนี่ยเป็นห่วงตัวนี้ครับNaChoyเอาเชือกมัดไว้สัก เหมือนประมาณว่ามัดไว้แถวหูอะไรนี่ก็ได้ครับ เป็น double safety อีกทีนะ แค่นี้ครับแล้วก็ทีนี้เราก็ มาใส่สายนะครับ
เซฟตี้มัดหูนี่เหรอ
ใช่ครับมันจะมีโทษทีนะจ๊ะ นี่ครับเข้าหูเนี่ยนะจ๊ะ แล้วก็มัดไว้กับเรือ หรือว่าบางคนเขาก็จะใช้ร้อยแล้วมัดเข้านี่เลย
เข้าหูนี้
ครับหูเนี่ยมันจะเป็นหู safety ระวังแคระบีนะจ๊ะ ครับเอาไว้เหมือนมัดไว้เหมือนมาว่าเป็น double อ่ะเวลาเราเกิดเหตุไม่คาดฝันหรืออะไรเงี้ย ประกอบอันนี้ครับ
ไม่แล้วผมต้องไปซื้อใช่ไหมเนี่ย
เชือกเลยครับ
ครับ
จริงใช้นี้ก็ได้NaChoyเวลาNaChoyออกทริปอ่ะง่ายๆเลยรัด มัดเข้าตรงจุดที่ว่าเราปกติเขาจะเข้าหูเนี่ย เวลามันเป็นเรือเหมือนน้ำมัน เรือที่ว่าเขาไม่ถอดเครื่องออกอ่ะเขาจะใช้ตัวเนี้ยเราใช้สลิงแต่เนี้ย ของNaChoyก็ เอาใส่เข้าขานี่ก็ได้ครับใช้เชือกเนี่ยมัดไว้ก็ได้ สะดวกด้วยเสร็จปั๊บเราก็รูดออกเลย ง่ายกว่า
มัดยังไงเนาะ
เดี๋ยวแป๊บครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับเวลาเราล็อกอย่า ล็อกให้มันน็อตตายนะครับ ใส่ปั๊บก็ อัดเข้าเลย พออัดสุดแล้วเราก็คลายนิดนึง ให้มันให้ตัวได้ครับ ก็อีกฝั่ง
โอ้ยตัวล็อกสลิงล็อกมาแล้วใช่ไหมระยะ
ล็อกมาแล้วครับ เดี๋ยวผมเทสให้ดูนะจ๊ะ พอกลับมาจากน้ำทะเลก็ใช้เป็นพวกน้ำมันไอ้นี่ก็ได้ครับน้ำมันซิงเกอร์นะจ๊ะ หยอดมันนะครับหยอดแล้วก็เนี้ย ได้ประมาณ2 ปีครับแบบลงน้ำทะเลแบบว่าลงบ่อยๆอะไรเงี้ยนะจ๊ะ กันเหมือนคล้ายๆเหมือนพวกสลิงในอุตสาหกรรมครับที่ว่าเขาต้องหยอดน้ำมันนะจ๊ะ อารมณ์เดียวกันเลยนะกันมันระเบิดเหมือนมาพอโดนน้ำเค็มโดนอะไรเงี้ย มันจะได้ใช้เหมือนพวกอายุการใช้งานนานอะไรพวกนี้
คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Jonny Boat เรือลำใหม่ของผม เดี๋ยวเราคอยดูกิจกรรมกันว่าผมจะไป สถานที่ไหนที่แรกแต่คิดว่าน่าจะ ในระยองแล้วนี่แหละครับ เพราะว่าตอนนี้ผมทำงานอยู่ระยองไม่น่าสามารถออกไปจังหวัดอื่นได้แน่นอน และเดี๋ยวเรามาเจอกัน